เกิดคำถามขึ้นมากมายกับรถใช้งานที่ท่านมีรสนิยมรักความเงางาม แต่ยังต้องการป้องกัน protection ขั้นสุด จึงเกิดคำถามติดฟิล์มกับกราฟีนแตกต่างกันอย่างไร สรุปสั้นๆ ก็คือกราฟีนมันเงาขั้นสุด มันเงาที่สุดในท้องตลาด มีความทนทานต่อสภาวะอากาศมากระดับหนึ่ง แต่ฟิล์มติดเข้าไปแล้วสามารถ protection หินสะเก็ดรุนแรงได้ถึงชนิดที่ขั้นกระแทกไม่เกิดรอย ไม่ต้องทำสีใหม่ ดังนั้นแบ่งออกเป็น 2 แนวคิดนะครับ ความเงางามขั้นสุด กับการ protection ขั้นสุด ท่านสามารถจับ 2 ก้อนนี้มารวมกันได้ กับ Asia car spa เรายินดีที่จะดูแล 2 แพ็กเกจนี้ร่วมกัน มี 2 แนวทาง หรือจะเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้ ชอบเงางามโชว์ผิวเนื้อแท้แบบผม เคลือบกราฟีน แต่อยาก protection สีโรงงาน ไม่อยากให้มันเป็นอะไรไปจนกว่า 10 ปี ติดฟิล์ม ติดฟิล์มแล้วยังไม่ฉ่ำใจ กลัวจะไม่เงา เคลือบกราฟีนทับฟิล์ม สามารถซิงโครไนซ์ร่วมกัน จอยสาร จอยผลิตภัณฑ์ต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวครับ นี่คือนวัตกรรมยานยนต์ที่ผมคัดสรรมาให้ท่าน คัดเอาสิ่งดีๆ งามๆ มาให้ท่านได้พิสูจน์กันแล้วมากต่อมาก ใครสนใจเคลือบกราฟีน ติดฟิล์มกันรอย เปลี่ยนสีรถด้วยฟิล์ม หรือจะซ่อมสีรถชนหนักมา บอกผมครับ Asia car spa และอู่เอเชียเชียงรายพร้อมดูแลท่านด้วยประสบการณ์ 50 ปีที่ผ่านมานะครับ